สวัสดีค่ะ จ๊อบ and จอย หมอลำพันลาย Official ค่ะ ค่ะ มื้อนี้สิมาร้องเพลงให้พี่น้องฟังนะคะ ชื่อเพลงยกแฟนให้เสี่ยวค่ะ ค่ะ ซึ่งเป็นเพลงซ่าๆซึ้งๆนะคะ อ่า เพลงนี้ก็อ่ามีกระแสอยู่ค่ะช่วงนั้นนะคะ ค่ะ จั่งใดก็กราบขอบพระคุณ พี่น้องแฟนเพลงแฟนคลับนะคะ ที่ขอเข้ามานะคะ ว่าอยากฟังยกแฟนให้เสี่ยวร้องให้ฟังแหน่ค่ะ เพิ่นว่า ค่ะ ก็เลยจัดให้ตามคำขอนะจ๊ะ ค่ะ มาฟังเบิ่งค่ะ เพื่อนฮักกันเหมือนคนคนเดียว จนสาบานเป็นเสี่ยว กลมเกลียวบ่เคยบาดหมาง แต่สายสัมพันธ์ ขาดสะบั้นกลางทาง เพื่อนจงใจมั่งกระถางต้นหักเสี่ยวแล้ว ร่วมสาบานเอิ้นกันว่าเสี่ยว เป็นหยังกลายเป็นเสี่ยว เกี่ยวแฟนเสี่ยวไปก่อนแล้ว ก็ไว้ใจทาง ฝากปลาย่างกับแมว ก็เลยใจแป้วว่าแล้ววางใจเกินไป ไว้ใจเสี่ยวละบ่เฉลียวใจเลย เผลอใจเคยให้สอนมอเตอร์ไซค์เมื่อสิบสี่กุมภา วันนั้นวาเลนไทน์สายเกินไป ยอมตัดใจยกให้เสี่ยวฮัก เจ็บทั้งอายเพราะชายคนเดียว ยอมยกแฟนให้เสี่ยว กล้ำกลืนฝืนใจหนักคัก ดังเชือนดวงใจ ใส่กล่องให้เสี่ยวฮัก สาบานแน่นหนัก เสี่ยวฮักยังทำลงคอ ไว้ใจเสี่ยวละบ่เฉลียวใจเลย เผลอใจเคยให้สอนมอเตอร์ไซค์เมื่อสิบสี่กุมภา วันนั้นวาเลนไทน์สายเกินไป ยอมตัดใจยกให้เสี่ยวฮัก เจ็บ ทั้งอายเพราะชายคนเดียว ยอมยกแฟนให้เสี่ยว กล้ำกลืนฝืนใจหนักคัก ดังเชือนดวงใจ ใส่กล่องให้เสี่ยวฮัก สาบานแน่นหนัก เสี่ยวฮักยังทำลงคอ จ้าพี่น้องจบแล้วค่ะ เป็นจังไดคะคันม่วนบ่ม่วนก็ติชมกันเข้ามานะจ๊ะค่ะจัดให้ตามคำขอแล้วนะคะกราบขอบพระคุณด้วยนะคะ ที่ขอเพลงเข้ามานะคะ อันผู้ใดพี่น้องผู้ใดอยากฟังเพลงหยังกะเม่นเข้ามาขอได้เลยนะคะจ๊อบจอยสิจัดให้ค่ะ ค่ะก็มีอยู่แฟนเพลง ขอเข้ามานะคะ แฟนเพลงแฟนคลับขอเข้ามาเอ่อ เอ่อเพลงอีหยัง เจ็บแค้นแทนน้องนะคะ เพิ่นเขียนท่อนมาให้เลยนะคะ เดี๋ยวไว้คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวสิมาลองให้เพิ่นฟังนะคะ จังใดก็กราบขอบพระคุณพี่น้องนะคะ ที่ซอยติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะกราบขอบพระคุณอีหลีค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ลาไปกับใบหม่อน เฮ้ <laughs>